จริงๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮียจับอะไรมึงอ่ะ
เรียกรอบ เออ เนย บีบมันก็เลย แป๊บ ให้มันอ่า อ่ะ โอเค เสร็จแล้วเอาอ่ะฝากหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ชีส อ่าขยี้หน่อยให้มันไม่ต้องไม่ต้องหนามาก ขอข้าวโพดนิดนึง ตักข้าวโพดใส่นะ ให้ให้แบบชีสละลายก็ ย่างทอร์ติญ่าให้มัน พอแบ่งกันได้นะคนละสองเม็ดสามเม็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ชีสใส่
โอ้ยหิว
กิ้งไปเรื่อย
อ่า อันนี้ได้นะเนี่ย โลเงี้ย
ๆโรเลย ใช่โรไปเรื่อยๆไม่งั้นมันไม่กิ้งไม่ได้ถ้ามันแข็ง
อืมเหมือนโรตีเลยฮะ อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวจะทำ
เออก็ปิ้งไปเรื่อยๆคีปโล
จะทำแบบว่า จะทำโอ้โหเยี่ยมเลย หิวละ ดูน่ารักเลยอ่ะ ร้อนนะ อ่าได้แล้ว นี่นะครับ ก็ ร้อนเนี่ย เป็นไง เนี่ยมีชีสยืดนิดหน่อย อ่ะ ร้อนนะ อืมดูชีส ชีสชีสชีส อือ อย่างนี้เนี่ย เป็นเบาๆยามเช้า อืม
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ลองชิมดู
เอาเลยผมยังไม่หิวกินเลยพี่
อ๋อม้วนอีกแผ่นนึงวางแผ่น
ตามสบาย
อืมอืมอีกอันเอาอะไรอ่ะ
เนี่ยใส่ชีสชีสกับกะเพราอ่ะ
ใส่ชีส
ไม่ใช่
เอาสีชอบกะเพรา
อืม
อืม ลม
เอา อยู่บนหน้าไม่เห็น
แม่งกลายเป็นขี้ตาเลย
โอ้โหฝึกฝึกมาเหรอพี่
<laughs> ฝึกมาไม่ยอมกินเลยเห็นไหม ถ้าสั่งไม่ให้มันกินอ่ะ <laughs> กิน
หมากินขี้แกะนี่เอง
อ่ะวันนี้จะทำอะไรครับคุณ
ก็จะสอนการออกกำลังกาย สอนการออกกำลังกายจาก สิ่งที่เรามีอุปกรณ์ที่เรามีนี่คือเรียกว่าบันไดลิงนะ ก็เราจะเล่นหน้าท้องนิดหน่อยแล้วก็ยืดกระดูกสันหลัง เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยปล่อยตัวปล่อยเท้านะเท้าเท้าเท้าแบบงุ้มนี้นะ แป๊บเลย ด้านคันเป็นคนละด้าน ผิดทางอ้าวมันหายปวดหลังนะ ไปเท้าดีสองเท้าไปสองเท้า
อื้อหือ
สองเท้าไปเท้าดี
อื้อหือ
หายปวด แล้วก็ได้กล้ามท้อง
ผมจะได้อะพี่แขนไม่มี
ไปเท้าชี้ลงพื้นอ่าติดกัน หนึ่ง ช้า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 อย่าเร็วดิ
โอ้ย ไม่ไหวพี่
ร้องไปอาร์คเดียว
อรุณสวัสดิ์ครับ อุสานภาสว่าง วันนี้ แดดค่อนข้างจัด วันนี้การทำงานแต่ยากมากเลยที่ที่ฟาร์มเนี่ยถ้าเช้าเช้า มันร้อนแบบนี้นะ หนักแน่ต้อง ต้องระวังเรื่องแดดให้ดี โดยเฉพาะทำงานกลางแจ้งวันนี้ช่วงสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงต้องปล่อยแกะไป กินในทุ่งเนเปียเนี่ยต้องใส่หมวกปีกแล้วก็ จะต้องใส่เสื้อแขนยาวไม่งั้นไม่ไหว เดี๋ยวไปให้นมแกะก่อน เขาต้อนร้องแต่เช้าเลยวันนี้ ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 แป๊บรู้แล้ว เริ่มจะซ่าแล้วเริ่มโตแล้วแรงเริ่มเยอะ แม่คึกเหลือเกิน คึกเหลือเกิน เอา มา เอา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 มานี่ทางนี้ ทางนี้นี่นี่ โอ้โหกระแทกดู สุดยอดเลย กินแป๊บเดียวหมดขวดนะช่วงเนี้ยยิ่งโตขึ้นยิ่งกินเร็วขึ้น แล้วก็กินเยอะขึ้นด้วยอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะขวดครึ่ง แต่ว่าตัวนี้พยายามเลี้ยงเต็มที่เพราะจะให้เป็นพ่อพันธุ์ ลูกผสมคอริเดลดอเปอร์แล้วก็ซานต้าเนี่ย ถ้าเขาใหญ่ได้ เจ็ดสิบแปดสิบ โลเนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมาก หัดให้กินหญ้าอยู่เดี๋ยววันนี้ช่วงแดดไม่ร้อนมากก็จะพาลงไปวิ่งหน่อยแต่น่าจะเป็นตอนเย็นเพราะว่า วันนี้เนี่ยแดดร้อนมาก เวลาเขาอายุยังไม่ถึงเดือนพยายามอย่าให้ตากแดดมากเกินไปเดี๋ยวไม่สบายแล้ว การฉีดยามันฉีดไม่ได้มันยังเด็กอยู่ แล้วการกินยานี่มันก็บางทีมันช่วยไม่ไหว ก็จะตายเยอะถ้าถ้าปล่อยให้เขาเป็นไข้ป่วย โดยเฉพาะเอ่อแกะวัยเนี้ยต้องระวังเรื่องเอ่อ แบคทีเรียในลำไส้ เพราะช่วงเขา เขาจะดูดนมแม่หรืออะไรเงี้ยบางทีสกปรกเราต้องปั๊มยา ฆ่าแบคทีเรียให้เขาด้วย พอนะ ลองแล้วนะ เดี๋ยวไปให้ฟางเพิ่ม พวกตัวใหญ่เขาก็
แล้วกินนมเปล่า เออพอพูดนมนี่มาเลย
เฮ้ยเปิดฝาไอ้ถ่านไว้หน่อยนะเมื่อกี้ปิดชะลอไฟไว้เปิดให้มันแรง
เจ้าตัวนี้
มันเป็นอะไรตายเนี่ย
ท้องอืดน่าจะท้องอืดก็ท้องอืดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ดูจาก ตัวคอเนี่ย มันมันแข็งมันแข็งมันก็มันก็ประมาณครึ่งครึ่งเนี่ยประมาณสัก น่าจะตายประมาณสักตีสามอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราหลับกันหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าท้องอืดเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะถ้าไม่ถ้าไม่เจาะสวาบหรือว่าจัดการอะไรมันก็ชั่วโมงเดียวมันก็ตายแล้ว แต่ตอนที่พาขึ้นคอกก็เดินปกติไม่มีอาการอะไร
อืมตัวนี้มันกี่ขวบ
ดูที่ฟัน ตัวนี้ขวบเดียวเอง ก็อย่างที่บอกอ่ะช่วงนี้มันช่วงฝนตกเยอะด้วยบางทีเขากินยอดหญ้าเยอะไงอย่างที่บอกอ่ะไอ้ยอดกระถินเนี่ยไม่ควรให้กินแต่ว่าอันนี้ไม่ได้กินยอดกระถินอยู่แล้วแต่ทีนี้ก็ปกติมันมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าแกะไม่ได้ตายมานานแล้วแล้วแล้วอาการเขาไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเขาเขามีอาการท้องอืดอย่างที่บอกอะถ้าเดินเข้าไปหาเขาจะยืนนิ่งๆเมื่อคืนนี้เอ่อเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินเนี่ยแกะในคอกจะวิ่งก็แสดงว่าไม่ได้ท้องอืดแต่ถ้าไม่วิ่งเดินอยู่เอ้ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม อืม
ก็ก็ท้องอืดนี่มันไม่ไม่ได้บอกอาการอะไรเลย แล้วมาขึ้นเอาตอนที่เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์เลยเพราะว่าเราปิดคอกประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว ก็จะมาเปิดอีกทีประมาณแปดโมงเช้าแต่นี้ก็ตายน่าจะเกินสามชั่วโมง
นี่ต้องทำยังไงต่อ
ก็ต้องเอาไปฝัง
อืม ขุดเบอร์
เดี๋ยวใช้จอบ ก็เดี๋ยวจะต้องเข้าไปที่ดงมะม่วงอยู่แล้วก็ไปฝังตรงนู้นก็ได้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอารถเข็นมาช่วยกันเข็นไปตรงนู้น เริ่มมีอาการ
ไปได้สามสิบเซนเองแข็งเป๊กเลย ย้ายสมโนอ่ะ
ลองดูว่ามัน แข็งเหมือนกันป่ะ อาจจะต้องค่อยๆทางนู้นไป เพราะว่ามันใกล้เคียงกันเลย
เอาแบ็คโฮมาจ้วงทีนึงได้ไหม <laughs> ตีนตีน
กัดไม่ปล่อยด้วย
เฮ้ยลงเว้ย ลงว่ะ
ติดลาก
รากไม้อะ
ไม่ค่อยจะลงเลย
มุมไหนมุมไหน
เดินไปเลยพี่
ออกไปแล้วก็ชายร่มๆเนี่ย
เดินไป
นี่เหรอ
ออกไปหน่อย
ตรงไปอีกหน่อยพี่ตรงไปอีกหน่อย
แถวนั้นน่ะ
ผมขอไม้แรกก่อนได้ไหมพี่
เอาดิ
มา
ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห ไหว
มันเข้าไปปีปีนไปข้างในไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อาจารย์โจรอินเดีย เป็นน้องอาจารย์โจรจันทร์ เอาเป้าอันนี้เขาเรียกว่าเข้าเป้าทำงานเข้าเป้า
เอาเอาขึ้นขึ้นรูปก่อนนะขึ้นรูปให้มันเท่าเป็นสี่เหลี่ยมเท่าตัวแกะก่อน เออแต่ดินตรงนี้ก็นิ่มดีนะ
เดี๋ยวพี่ทำ ขุดตรงเนี้ยไปถึงนู่นเลยนะพี่
จะทำร่องมันเหรอ เฮ้ยไปทางนู้นบ้างได้แล้วมั้ง
ไม่ดูก่อนว่า
ดูไอ้ต้นสะเดาต้นนี้ นี่สามสิบปีได้นะสะเดาต้นนี้ สวยมาก จริงก็น่าแล่ไปครึ่งนะเอาไว้ทำกะเพราได้
อืมใช่
หมายถึงลำดวนใช่ไหม
อีลำดวนไม่ได้มันสาบ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
มือเหนื่อยเท่าไหร่มือแหกแน่เลย มือแหกก็หลายวัน เหนื่อยยังแป๊บเดียว
ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
รถสตาร์ทไม่ติดเลย
That's it.
อันนี้จะปลูกอะไรกันครับเนี่ย
ปลูกต้นแกะ
เป็นไงบ้างครับ
เออต้องขุดลึกกว่านี้
อย่างนี้พอทำทำทำงานทำสวนนี่เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับก็ ขอพักก่อนได้ไหม
โอเค เรียบร้อย หมดทุกหมดโศกนะลูก หนุ่มด้วยมาทำกัน มีพาเลทนะครับซื้อมาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะโมบ้านนี้ก่อน ตรงนี้เป็นโรงแกะเก่านะครับ ก็ปกติจะเป็นที่เก็บของ แต่ว่าเนื่องจากมันมีโครงสร้างแล้วเราก็ จะใช้ที่นี่เป็นที่พักชั่วคราว ก็เป็นที่กองวัสดุอยู่นี่ ก็จะมีของเก่าๆเก็บอยู่ในนี้ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ห้องนี้นะทำเป็นห้องนอน แล้วก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเนี่ย หญ้าเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงปลูกผักชั่วคราวแปลงทดลองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเจาะรั้วฝั่งนี้นะทะลุไปตรงที่ผมแล้วก็จะไปเริ่มทำโครงสร้างในการ ทำที่พักอีกหลังหนึ่งนะฮะที่ฝั่งที่ของผมนะครับเดี๋ยวไม่รู้จะติดหรือเปล่า จะลองดูว่านี่จะเป็นการติดเครื่องตัดหญ้าด้วยตัวเองครั้งแรก กดน้ำไป ไม่เป็นไรพี่ ไหลไหลไหล นี่มี แมงกะไซอยู่หนึ่งคันนะเดี๋ยวซ่อมนิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้ รถเป็นไรอ่ะ ฮะเดินได้เกียวสิ นี่เราก็ผสมปูน ตรงนี้มันยากตรงมันไม่มีน้ำไม่มีไฟนะ
เราสร้างโอเอซิสในทะเลทราย
ผสมเสร็จนี่เดี๋ยวจะมาเทตรงนี้ เดี๋ยวเทตรงนี้ ตรงนี้ตัดเรียบแล้ว เดี๋ยวจะทำเป็นแปลงทดลองนะตรงนี้เพราะมันใกล้บ้าน เฮ้ยแพะมาแกะมาหมา
ทำแล้ว
ทำ ทำไมไม่พูดไม่ถูก เหนื่อยมากวันนี้ ตั้งแต่เช้ามาตื่นมานะฝังแกะ ฝังแกะออกไปซื้อปูนซื้ออะไรเสร็จแล้วก็มาตัดหญ้าตัดหญ้าเสร็จผสมปูน
แล้วทำอะไรเนี่ย
ถ้าจ้างเขาเนี่ย ก็ต้องมีประมาณสักสี่ห้าพัน
อืม
แต่วันนี้ทำเองเสียไปประมาณหมื่นสอง
อ้าวแล้วทำไมไม่จ้างเขาอ่ะ
ก็โง่ไง
มันเหมือนเกมบอยอะ
ตอนนี้ก็ซ่อมบำรุงประตูที่ เสียมานานวันนี้มีตู้เชื่อมมา งงไหมลำดวน ลำดวนงงไหม ไม่รู้ว่าแรงเหลือไม่งั้นกูจะให้ฝังแกะอีกตัว
ตัวอยู่ไหนอะ
นั่นก็คือภารกิจของเรานะครับในแต่ละวันนะครับของฟาร์มแมนนะฮะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ใช่
ก็จะมี
วันนี้วันนี้ก็อากาศค่อนข้างค่อนค่อนข้างโหดร้าย
วันนี้ร้อน
คือมันจะฝนจะตกมันก็ไม่ตก
มันเหมือนจะตกแต่ไม่ตก
อ่า ใช่แต่พอเย็นแล้วก็อากาศก็เริ่มดีกลางวันมากกว่า
อืม
มันเดาไม่ได้หรอกธรรมชาติอ่ะ แล้วไม่ทำก็ไม่ได้วันนี้อากาศแย่ไม่ทำงานมันก็ไม่เสร็จอีก
อืม
อืม
อ่ะพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หน้าที่หน้าที่มันคือสิ่งที่มันจำเป็นที่สุด ไม่ทำมันก็ตาย คนก็ตายต้นไม้ สัตว์ก็ตายต้นไม้ต้นไม้ก็ตายเพราะไม่ทำหน้าที่ นั่นตัวชีวิตคือตัวหน้าที่ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นคู่กับชีวิตมันเป็นตัวชีวิตเองนี่ พอไม่มีหน้าที่มันคือตายนี่ ขอให้สนใจอย่างนี้ นั่นขอให้ถือเอาตัวหน้าที่หน้าที่นั่นแหละเป็นชีวิต มันเป็นของธรรมดาทำไป ให้สนุกทำหน้าที่ให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำหน้าที่ ดูดีๆมันอาจจะเข้าใจผิดแล้วมันเกลียดเพราะว่าหน้าที่ มันเหนื่อย มันเหนื่อย ไม่ไม่ชอบเหนื่อยอยากจะพักผ่อน เอาก็เข้าใจเส้นอีกหน่อยว่าแม้แต่พักผ่อนก็เป็นหน้าที่ ถ้าคุณไม่พักผ่อนไม่ทำหน้าที่พักผ่อนคุณก็ตายเหมือนกันแหละอ้าว มันแม้แต่การงานก็มันเป็นหน้าที่การพักผ่อนก็เป็นหน้าที่ การหาอาหารก็เป็นหน้าที่การกินอาหารก็เป็นหน้าที่ การบริหารร่างกายก็เป็นหน้าที่หน้าที่นั่นคือตัวชีวิต ต้องเมื่อทำหน้าที่พอใจในหน้าที่ อย่าพอใจในเหยื่อที่หามาหลอกชีวิต เช่นกามารมณ์เป็นต้น
ก็รอบที่แล้วเราคุยกันเรื่องฟาร์มแมนเจอผี แต่ว่ายังไม่ได้เล่า
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยจับอะไรมึงอ่ะ
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah.